มื้อนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆมีเมนูอร่อยทำง่ายมาฝากกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นปลาทูราดพริกสดแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม วันนี้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับผม ก่อนอื่นเลยครับเราก็มาตำพริกกับกระเทียมกันก่อนครับ เริ่มด้วยกระเทียมเป็นกระเทียมไทยสามหัวครับ พริกก็เป็นพริกแดงจินดานะครับผม วันนี้ใช้ประมาณ ยี่สิบ เม็ดครับ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่ลดลงได้นะครับผม ต่อไปเราก็มาทอดปลาทูเตรียมเอาไว้ก่อนครับ วันนี้เราใช้เป็นปลาทูสดสามตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีปลาทูสดจะใช้เป็นปลาทูนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ทอดปลาทูสุกเหลืองตามต้องการแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนครับ ได้ปลาทูทอดสวยๆแล้วก็ไปลงมือผัดกันเลยครับ อันดับแรกครับก็ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณครับผม ต่อจากนั้นก็ให้ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำรวมกันนะครับ ลงมาผัดให้หอมเลยครับ ผัดพริกกระเทียมหอมแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปกะให้พอดีกับปลาทูของเราด้วยนะครับ คราวนี้ก็มาใส่เครื่องปรุงกันครับ เริ่มด้วยน้ำปลา น้ำปลานี่ประมาณสองช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับประมาณหนึ่งช้อนนะครับผม น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนครับ แล้วตามด้วยน้ำตาลทรายขาวอีกหนึ่งช้อน ใส่สองอย่างเลยนะครับ น้ำซอสจะได้ออกมาเข้มข้นแล้วก็ไม่เหนียวเกินไปนะครับ ปลาราดพริกสดเนี่ยก็จะออกรสหวานนำนะครับ แล้วก็ตามด้วยเค็มแล้วก็เผ็ดนะครับผม เราจะใช้เวลาเคี่ยวน้ำซอสของเราให้เข้มข้นแบบนี้นะครับผมสังเกตดูที่พริกนะครับถ้าพริกยังไม่ใสก็เคี่ยวต่อครับถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำได้นะครับผมเนี่ยครับประมาณนี้ก็เข้มข้นใช้ได้แล้วนะครับ ก็ใส่ปลาทูลงไปได้เลยครับเป็นปลาทูทอดที่เราทอดเตรียมเอาไว้ครับ จากนั้นก็ค่อยๆกลับปลาทูให้น้ำซอสเนี่ยเข้าทั่วถึงเนื้อของปลาทูนะครับอย่าคนแรงนะครับเดี๋ยวหางของปลาทูจะหัก พอจัดจานแล้วจะไม่สวยนะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่พริกซอยลงไปสักหน่อยเนาะเพื่อให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดหั่นซอยเป็นฝอยแบบนี้นะครับผมใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมด้วยแล้วก็เพิ่มสีสันให้น่าทานขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะได้ปลาทูราดพริกสดสวยๆแบบนี้ครับผม เอาละครับผมก็จะได้ปลาทูราดพริกสดเสร็จใหม่ๆร้อนๆน่าทานมากๆเลยนะครับผมก็เป็นเมนูง่ายๆใครชอบก็ลองไปทำทานดูได้ครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนครับหวังว่าจะมีประโยชน์โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ